สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็พี่น้อยก็พาเพื่อนมาอยู่ที่วัดหงส์ทองนะคะ ตอนนี้พี่อ้อยก็มายืนถ่ายรูปถ่ายคลิปอยู่ตรงที่บริเวณที่จะเข้าไป ตรงพระอุโบสถ กลางน้ำนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือทางเข้าที่เป็นเศียรพญานาค ตรงนี้คือที่เราทำบุญสังฆทานอะไรอยู่ตรงบริเวณนี้นะคะเพื่อนๆ พอทำเสร็จแล้วเราก็จะพาเพื่อนเดินเข้าไป ด้านในที่เป็น พระอุโบสถกลางน้ำนะคะเพื่อนๆ นี่ก็เป็นทางเดินที่เป็นพญานาคสองฝั่งทางเลยนะคะเพื่อนๆ อันนั้นก็คือเป็นที่เรามองเห็นแวบๆอยู่นั้นก็เป็น สกายวอล์กเดี๋ยวพี่ว่าจะถ่ายให้ชมนะคะ แล้วก็ทางเดินนี้เราสามารถนั่งชมวิว แล้วก็นั่งพักผ่อนหย่อนใจเวลาเราไปกราบพระขอพรแล้วก็มานั่งชมวิวทะเล เวลาน้ำขึ้นก็จะน้ำจะขึ้นมาถึงเกือบสะพานนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้น้ำมันลดลงก็จะมองเห็นน้ำมันน้อยๆนะคะ ตรงนี้ แต่ว่าถ้าน้ำมันขึ้นมาก็จะเต็มนะคะ มองเห็น แบบว่าเป็นความสวยงามอีกแบบหนึ่งนะคะ เพื่อนๆนี้นักท่องเที่ยวก็จะมาไม่ขาดสายนะคะ เพื่อนๆที่วัดหงส์ทอง พี่อ้อยก็มาเป็นครั้งที่สองแล้วนะคะ ครั้งแรกก็ตอนมากรุงเทพใหม่ๆ น้องสาวพามาตอนนี้ก็ มาเป็นครั้งที่สองก็เพื่อนพามาทำงานอยู่บริษัทเดียวกัน แฟนเขาเป็นคนขับรถแล้วก็เขาก็ให้ติดต้อยห้อยตามมาด้วยก็เลยได้มาเห็นอีกเป็นครั้งที่สองก็เลยเก็บภาพบรรยากาศ ตอนที่ รุ่นที่สองนี่จะก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ จาก ที่ไม่มีสกายวอล์กเขาก็ทำสกายวอล์กให้เราเดินชมวิวทะเล อีกมุมหนึ่งนะคะ แต่ว่าต้องเสียค่าเข้าชมประมาณหกสิบบาทหรือว่าเท่าไหร่หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบไม่ได้พี่ว่าก็ไม่ได้ไปเดินเพราะว่ามาถึงช่วงกลางวันบ่ายๆมันแดดร้อนมาก พี่อ้อยก็เลยไม่ได้ไปเดิน แต่ถ้าเพื่อนๆมาก็สามารถไปเดิน แล้วก็สามารถลอดพระอุโบสถใต้ทะเลแล้วก็ขึ้นไปสกายวอล์กได้นะคะเพื่อนๆก็ ที่เราเห็นสกายวอล์กเชื่อมต่ออยู่ไปทางไอ้ตึกสูงๆนั่นนะคะ ตึกนั้นก็น่าจะมีค่าเข้าชมนะคะ ที่ ชมวิวสูงๆพี่อ้อยก็ไม่ได้ไปเพราะว่าเวลาจำกัดพี่อ้อยก็เกรงใจเพื่อนก็เลยแบบว่าไปไม่กี่ชั่วโมงก็พากันกลับนะคะต้องเพราะว่าหยุดงานแค่วันเดียว อันนี้เป็นภาพมุมสูงที่พี่อ้อยถ่ายให้เพื่อนได้ชม ตรงที่เรามองเห็นคือสกายวอล์กนะคะเพื่อนๆคลิปนี้พี่อ้อยก็จบไว้เพียงเท่านี้นะคะเราค่อย